สวัสดีครับผมผมหมวดจุ๋มบางพีครับ ทีมผู้จัดเก้าพยัคฆ์ในงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วฮะเราจะอยู่ที่ตลาดนัดเรือบินนะครับ สถานที่กว้างขวางครับผมผมยืนยันได้เลยว่าที่จอดรถและ และความอำนวยสะดวกความสบายทุกอย่างจะมีครบทุกขั้นตอนนะครับ ทุกอย่างปลอดภัยทุกอย่างครับ
เอ่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่แสดงที่ไหนครับพ่อ
ตลาดนัดเรือบินครับ ตลาดนัดเรือบิน
แล้วการเดินทางล่ะครับ
การเดินทางนะครับ ถ้า เอฟ ซี อยู่ฝั่งนนทบุรีนะครับ ผมแนะนำให้มาขึ้นรถตู้ที่เดอะมอลล์งามวงวาน นะครับ หรือว่ามานั่ง บี ที เอส ที่หมอชิดใหม่ก็ได้ครับ มาลงที่ ที่ บี ที เอส สถานี บี ที เอส แบริ่ง แล้วขึ้นรถที่เขาเขียนไว้สำโรงบางบ่อ หรือว่าสำโรงตลาดนัดเรือบินเนี่ยขึ้นได้เลยครับสำโรงบางปลานี่ขึ้นได้เลยครับ
อืม
จะถึงที่ที่จุดหมาย ทันทีเลยครับ
แล้ววันที่ยี่สิบสามล่ะครับผม
ยี่สิบสามก็เหมือนกันนะฮะยี่สิบ ยี่สิบสามเนี่ย
สถานที่จัดแสดงครับ
สถานที่จัดคือตลาดโชคอำนวยครับ ถนนบางพลีตำหลุตำบลแพร่กษาใหม่ครับ จังหวัดสมุทรปราการ
อืม แล้วในงานนี่มีอะไรพิเศษ ไหมครับผม
มีครับคือ walk in หนึ่งร้อยท่านแรกครับ ทั้งสองสนามหนึ่งร้อยท่านแรกผมจะมีพระรอดลำพูนนะฮะแจกให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ walk in มานะครับหนึ่งร้อยท่านแรกครับ ทั้งสองสนามนะครับ
แล้วการเดินทางในค่ำคืนนั้น
การเดินทางก็เหมือนกันนะครับ อยู่ฝั่งนนทบุรีหรือตลิ่งชัน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งทางโน้นนะฮะให้นั่งรถตู้ตรงเดอะมอลล์งามวงวานมาลงสี่แยกบางนาครับ แล้วก็นั่งรถมาลงที่ปากน้ำจะมีรถรถสายเอ่อปากน้ำตำหลุฮะจะผ่านจะผ่านเอ่อตลาดตลาดโชคอำนวยเลยครับ ให้ลงตรงที่หมู่บ้านพฤกษาสิบห้านะครับ จุดเด่นคือลงตรงที่หมู่บ้านพฤกษาสิบห้าครับ ตลาดจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับ
เอ่อ แล้ว
ถ้ามาถ้ามาแบริ่งนะถ้าถ้าถ้ามาสมมุติว่าถ้ามา บี ที เอส ถ้า เอฟ ซี มาทาง บี ที เอส ให้มาลงสุดสายที่ การเคหะสมุทรปราการครับ แล้วก็จะ สุดสายปุ๊บเนี่ยจะมีรถเมล์ผ่านเลยครับ ถามเขาว่ามาผ่านหน้าหมู่บ้านพฤกษาสิบห้าไหมของตำรวจครับมันมันมันจะมาผ่านหมดเลยครับ
อ๋อครับแล้วเอ่อเริ่มเริ่มแสดงจากกี่โมงถึงถึงกี่โมงครับผม
คือการยืนยันนะครับหกโมงครับหกโมงเป็นต้นไปหกโมงเย็นเป็นต้นไป คือผมยืนยันว่าถึงตีหนึ่งครับ อาจจะเลื้อยไปถึงตีหนึ่งครึ่งได้ครับ
อืมนี่ครับก็ ได้ยินจากผู้จัดแล้วนะครับแล้วทางผู้จัดครับ คาดหวังและ คาดหวังอะไรกับงานนี้
ก็ถาม
บ้างครับผม
ครับถามว่าคาดหวังไหมคาดหวังว่าอยากให้ เอฟ ซี สาวน้อยทุกๆท่านนะครับ มาช่วยกันสนับสนุนนะครับ สนับสนุนองค์กร นะครับ แล้วก็มาเชียร์มาเชียร์ศิลปินในดวงใจของท่านทุกๆคนนะครับ คือเราเราอยู่กันแบบครอบครัวครับ ครอบครัวสาวน้อยครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือครอบครัวของเราครับ เราต้องสนับสนุนองค์กรนะฮะ เราจะไม่ทิ้งกันไปไหนครับ จะอยู่คู่กับองค์กรตลอดไปครับ ของทีมเก้าพยัคฆ์ครับ
แล้วแต่ละค่ำคืนจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมครับผม
อาจจะมีทะเลดาวทั้งสองสนามครับ
เนี่ยครับผม
ครับ
ก็ให้พี่น้องมาสร้างประวัติศาสตร์นะครับนำกันนะครับ แล้วพ่ออยากฝากอะไรถึง เอฟ ซี ครับ ที่กำลังจะมาและกำลังที่จะตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวครับผม
ครับมาได้เลยครับ คือ ผมจากการการยืนยันนะฮะ คือขอให้มานะครับ ผมผมกล้ารับประกันครับว่าคืนนั้นปอดครับ
นี่อ่ะ
ครับปอดคือปอดฮะอย่าไปพูดถึงถึงถึงระดับตรงนั้นนะฮะให้เขาระคายเคืองฮะแต่ว่าผมบอกได้เลยว่า คือ คือทุกอย่างครับ คือมาเมามาม่วนได้ได้เต็มที่เลยครับ ครับ รับประกันได้เลยครับ ว่าว่าคืนนั้นสนุกแน่นอนครับ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะฮะเรื่องเจ้าหน้าที่จะตั้งด่านหรืออะไรแต่อะไรไม่ต้องกังวลฮะ
เนี่ยครับผมก็ได้รับการยืนยันอีกหนึ่งเรื่องนะครับ จากทางผู้จัดนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมให้มานะครับ แล้วก็นี่ครับ บัตรสตาฟนะครับผมที่ทางผู้จัดได้ ออกแบบนะครับผม ให้ทางพี่นิ้วออกออกแบบให้นะครับ เนี่ยโชว์บัตรสวยๆนะครับผม
ครับขอบคุณขอบคุณลูกสาวครับ ขอบคุณลูกสาวที่อยู่ขอนแก่น
นี่
ที่ออกแบบมาให้นะครับลูกนิวลูกนิวนะฮะ ลุงนิวก็เป็นลูกลูกรักอีกคนหนึ่งนะครับ ของทีมเก้าพยัคฆ์ครับ อันนี้ลูกนิวออกแบบมาให้สวยครับ สวย
สวยนะครับผม แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าพ่อจะวับไปไหนครับ
วันนี้จะไปหาลูกสาวครับที่โคราช
เนี่ยครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ทีมงานฟ้าใสครับ เดี๋ยวเจอกับผมแน่ ครับ ทีมงานฟ้าใสเดี๋ยวเจอกับผมครับ ไม่เกินสองทุ่มถึงหน้างานครับ
เนี่ยครับผมก็นี่นะครับ ความใจง่ายและก็ ความทุ่มเทนะครับของผู้จัดนะครับ ให้พี่น้องได้ม่วนซื่นกัน วันที่ยี่สิบเอ็ดกับวันที่ยี่สิบสามนะครับ แล้วก็สถานที่กว้างขวางกับตามที่เคยพาไปเบิ่งแล้วนะครับ ผม เป็นร้านปูนอย่างดีนะครับ บ่ว่าหม่องจอดรถ บ่ว่าหม่องจอดรถหรืออีหยังกะฟรี
ฮะ
ฟรีใช่ไหมครับพ่อ
ฟรีครับครับ ที่จอดรถฟรีครับ
อ่าครับ
ยืนยันเลยที่จอดรถฟรีครับ อันนี้ อันนี้ผมขอแนะนำอีกคนนะครับ คืออันนี้มือกล้องทีมถ่ายภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ได้มาอยู่กับผมนะครับ
เนี่ยไม่ธรรมดา
นี่ผมยืนยันได้เลยว่าน้องคนนี้ก็เป็นทีมงานของเราครับ ที่ช่วยช่วยดูแลอยู่ครับ
เนี่ยครับ
แนะนำตัวหน่อย ครับ ครับ
โอเคครับพี่น้องนี่
ครับ
นี่แหละครับกะ เป็นการยืนยันนะครับ วันและสถานที่และเวลานะครับ ที่ทางผู้จัด ได้ดำเนินการนะครับกะหวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี อีหล่าทุกคนนะครับสิมาให้กำลังแรงใจนะครับ ทั้งผู้จัดไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อหมวดจุ๋มทีมงานเก่าพยัคฆ์และกะ ทีมงานหมอลำนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสโจและอีหล่าและกะทีมงานในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนนะครับ
ครับก่อนอื่นก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ เอ่อท่านสจเจ๊กครับ วันชัยทรัพย์สินนะครับ แล้วก็ที่ที่มโนดมโนดสามเสนนะครับ ที่ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังงานนี้ด้วยนะครับ แล้วทีมงานทุกๆท่านนะครับ ผมกราบขอบคุณขอบคุณท่านผู้ใหญ่ฮะผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ช่วย ช่วยติดต่อและดำเนินงานสถานที่ ให้ให้กับผู้ใหญ่ได้รับรู้นะครับ ก็ ก็ได้ผลมาอย่างดีครับ คือท่านผู้ใหญ่ก็อนุญาต ทุกอย่างครับ งานนี้ปลอดภัยทุกอย่างครับ รับประกันครับ
เนี่ยนะครับก็ขอบคุณไปอีกครั้งนะครับ ทั้งผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นเอ่อเจ้าของสถานที่แล้วก็อ่า ผู้อ่าพ่อบ้านประธานเมืองนะครับ ที่อยู่เขตละแวกนี้นะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ทีมงานผู้จัดและทีมงานสาวน้อยนะครับ ได้อำนวยความสะดวกให้พี่น้องได้มาเที่ยวมาชม มาอ่าสนุกสนานกันในค่ำคืนนั้นนะครับผม และสุดท้ายแหละครับ พ่ออยากฝากอะไรทิ้งท้ายกับ เอฟ ซี อีกสักรอบไหมครับผม
ครับ ก็ผมก็ไม่ อยากเอ่ออะไรอะไรมากนะขอขอครับ ขอให้ เอฟ ซี เข้ามาสนับสนุนเนี่ยครับ ไม่ว่าอยู่จะอยู่กันที่ไหนอยู่ใกล้ๆหรือไกลๆมานะครับ มาม่วนกันครับ มา คือมิตรหมอแลนมิตรมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกๆท่านนะครับ
หมด
มานะครับมาสนับสนุนกันครับ แล้วจะมีอะไรดีๆเยอะครับ ถ้า
เนี่ย
ถ้าจัดครั้งนี้ผมมีกำลังใจดี ผมจะมีอยู่ตลอดเวลาครับ
เนี่ยละครับ
ครับ
ถ้าครั้งนี้ ราบรื่นด้วยดีนะครับ พี่น้องมาให้กำลังใจหลายทางผู้จัดยืนยันได้ครับ มีครั้งแรกมีครั้งสองและก็ต้องมีครั้งต่อๆไปนะครับอ้าวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ครับ ขอขอบคุณทางผู้จัดนะครับ ผมแล้วก็เจ้าของสถานที่ทั้งสจนะครับ
ครับ
ผม
ครับผม
และพ่อโนดนะครับ
ครับผม
ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยสวยงามทุกท่านทุกคนครับ
ครับ สวัสดีครับ